สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาลงไปเบิ่งถ้ำเนาะจ้ะ ถ้ำไอ้เป็นหินงอกเนาะจ้ะ พามาเที่ยวถ้ำหินงอก เขาเอิ้นว่า cave ออสเตรเลียเนาะจ้ะ โอ้ ไต่บันไดลงไปพี่น้อง ไต่กระได อุ้ย นี่จ้ะ เบิ่งค่ะ สูงปานใดจ้า พี่น้องค่ะ ต้นไม้ เบิ่ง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  พู้นน่ะ ค่ะ ต้นไม้เพิ่นเกิดขึ้นนำไอ้นี่ พู้นล่ะจ้ะ <laughs> ผู้ ผู้อยู่ทางใต้ก็เอิ้นจ้ะพี่น้อง <laughs> เออ หาต่ออีกคลิปนะจ้า